หลุดเท่าได
เฮ็ดยัดกระเดียน ใจสุดท้าย
อืม พอดีเลย กราบสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนทุกใจทุกมุมที่นะฮักทุกท่า แล้วก็สบายดีตอนเช้าอีกด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็ช่วง หกโมงเช้าเนาะ เราตื่นมาจากเฮือน คืนนี้เราก็นอนพักอยู่เฮือนของลุงนี่แหละ หลังจากเรากินข้าวเช้าแล้วเราก็สิพาน้องแยก กลับไปหาตลาดอีก เพื่อเราจะซื้อเครื่องของเอาเมื่อฝากให้ พ่อแม่อยู่บ้านเนาะ แล้วก็พิเศษอยากขอบใจ สองพี่คนนี้เนาะที่ส่งเงินทางซุปเปอร์แตงเนาะ จะได้ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะหรือว่าขอบคุณมากๆเนาะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจสวยงาม เห็นอกเห็นใจคนที่ทุกข์ยากลำบากอยู่ชนบท จะได้ก็ขออวยชัยให้พรให้พี่เขาทั้งสองท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ให้ร่ำๆรวยๆให้อยู่บนโลกใบนี้ดนๆเนาะ แล้วก็อยากขอให้ได้คืนเงินที่ส่งมาหาข้อยให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ขอบใจหลายๆเนาะ แล้วเป็นจั่งใดนั้นก็มีแต่ทุกคนติดตามเบิ่งว่าเราจะซื้อเครื่องอิหยังแหน่จากตลาดมาต้อนให้พ่อแม่อยู่บ้านเนาะ ตอนนี้ข้อยก็สิพาน้องแยกออกจากเรือนของลุง เพราะว่าเรากินข้าวเช้ากันแล้ว สิออกไปซื้อเครื่องแล้วก็กลับบ้านเลย เราจะเลือกเอาแฮ แต่ว่าตามันค่อนข้างที่ อันหนึ่งเท่าไหร่
แสนแปด
แสนแปด หลุดเท่าไหร่
เฮ็ดยัดกระเดียนกัน
อ่ะแสนเจ็ดแสนเจ็ด
จ้า
ອັນໜຶ່ງແສນເຈັດສິບພັນເນາະ
อืมบ้านเด็ก
ซื้อพลอยให้น้องชาย แล้วก็สิเลือกเกิบอีก เพราะว่าน้องชายบอกให้ซื้อพลอยแล้วก็ซื้อเกิบ
หมวดนะยำแกยังทายปลักเอาให้เปิดให้โปรเจเบอร์แม่ไม่เบียนะ
เบอร์สิบ
เดี๋ยวยังเดี๋ยวยังเดี๋ยวไปไปไปเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบไป
เบอร์สิบ
เดี๋ยวบางหนาเออพอดีห้าสิบ
เราจะซื้อพายเพื่อแม่เอาไปตำซิน
Iya. Kan saya lu สามพัน หกพัน
เราจะเลือกซื้อเกิบ
กะ
บ่ฮู้ว่ามันสิถูกตีนเราหรือบ่เราจะลองใส่ก่อน
อ่ะมัน
อ่ะ
ไก่ก็ตีละไก่มุ่งดื้อติมันโทรศัพท์มันฮะ
ฮะ
โทรศัพท์กันมาเตยกันกัน
เด้มือกลอง
อ๋อ <laughs> ก็ละก็มาอย่างไงละไก่ติดตำมีไหนน้ำมีตัดลองวักช่วยนะอนออา
คู่หนึ่งเท่าไดเกือบ
อุ้ยแต่มันลุงเอ้ยยังไงเคียงเมื่อนี่เนี่ย
โอเค
แสนหกแสนห้าอ๋อเออแสนหกเหมือนแสนห้าแล้วดุนะอะไร
แสนห้าเนาะ
อืมสวยไหมน้ำไม่ก็เกิดเดือนพระ <laughs> เออตักให้มันกระแล้วกันเมื่อล่างมีเมื่อเอิญกัน
เอาคู่นี้แหละ เพราะว่าเกิบวันนี้มันจีกแล้วเนาะเราต้องได้ซื้อใหม่
แมน
ราคาก็แสนห้าเนาะป้าเพิ่นขาย
แมน
เอาใส่ธงเลย
ใส่ทงเลยเหรอเออเมื่อแกะหมดเก้าอันไหนเงี้ยหมดมัน
หมดละเบน
ก็มามือเกือบไปยับเวงอเวิร์นเบียนเมื่อคูณหนึ่งแสนหาสวยเพื่อน ขอบใจขอบใจ
เราจะซื้อน็อตใส่รถ
เนี่ย เออ
บ่มีแวนบ่
บ่บ่ใช่ไหมบ่ไป
แต่นี่เลย
เออใช่ไป
เท่าไหร่
สอง ตัวนี้ก็แม่ตัวนี้ก็แม่ตัวนี้ก็แม่
เอาตัวน้อยสุด
เออ
นี่ตัวน้อยสุด
เออ
ซื้อ เอ็ม พี สาม ให้บ่เปลือกเพิ่นบอกให้เฮาซื้อ
มุนยังมุนยัง
แสนหกสิบพัน
จ้าจ้า
เอ็ม พี สาม เท่าไหร่
เจ็ดสิบ
โอ้เงินเบิดแล้วได้บาทนี้
นี่นี่ไหน
ใส่ใจนี่เบิดไวขนาดแต่ว่าเฮาหานี่ยาก
ซื้อกินก็เพ่เนี่ยนะ หาเงินก็อีกกินเนี่ย
เด็กบ้านลูก
เขาซื้อซีนหมูโลนึง ไปฝากให้พ่อแม่ เป็นโล
นิ่งเลย
เติมเลยตัวนี้
ไก่ราคาต่างก็ราคาต่างกันโลซาวโลสิ เบบาโลเลย
เอาอันนี้กระเทียม กระเทียมสิบพัน
ก็เมื่อยแล้วเฮ็ดเวียก
ใส่กระสอบเลย
ตัวเดียว บ่มี มีกระสอบ
มีกระสอบ
มึงเอาเสือกมาเบิ่ง
ซื้อไก่อีก ตัวหนึ่งเจ็ดสิบห้า
ว้าย
เพลงก็ไปอยู่หันก่อนละลายก็จะเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
ไล่ไป
พาน้องแยกมากินข้าวเปียกก่อนกลับบ้าน มีแต่ร้านนี้แหละเราเคยเข้ามากินข้าวเปียก เป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่ บ่มีจักคนเลย คนเข้ามากิน เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงสิบโมง ถ้าว่าฮอดสิบเอ็ดสิบสองโมงนี่คนมากินค่อนข้างหลายอยู่ ความจริงก็บ่หิวปานใดเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ช่วงสิบโมง แต่เราอีต้นน้องแยก ก็เลยพามากินข้าวเปียกก่อน เพราะว่าน้องแยกว่าอยากกินข้าวเปียกแต่โดนเนาะ อยู่บ้านเรานี่บ่เคยกินข้าวเปียกลงมานี้จึง ค่อยได้ซื้อกินข้าวเปียกเนาะ ข้าวเปียกก็มาแล้วเนาะ สองถ้วย อันนี้แม่นผัก ใส่มะเผ็ดก่อน มะเผ็ดนี่บ่ต้องใส่หลายเนาะ ย้านมันเผ็ดแรง น้ำตาลใส่หน่อยหนึ่ง ເຂົ້າປຽກໃສ່ຊີ້ນໄກ່ ນີ້ ຊີ້ນໄກ່ ເລືອດ ລອງຊີມກ່ອນ ອືມ ພໍດີເລີຍ
เอาน้ำใส่เติม
กินแต่ຊີ້ນໄກ່ຫຼາຍ ຢູ່ເຮືອນບາງທີກໍຊີ້ນໄກ່
อ่ะโอดีโอดีโอดี
ຄືຕອນນີ້ເຮົາຊື້ເຄື່ອງຮຽບຮ້ອຍເນາະ ແຕ່ເຮົາຈະຂີ່ລົດໄປຊື້ນ້ຳມັນອີກໃສ່ກະຕຸກ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ມີນ້ຳມັນ ຕ້ອງໄດ້ຊື້ເອົາມາຈາກເມືອງເພື່ອໃຊ້ ເຕັມກະຕົວນີ້ກໍບັນຈຸໄດ້ຫ້າລິດ
นี่ยัง บ่มีบ่มีเอาบ่ค่าใช้แล้วบ่มี จังเล็ก เอาเงินตอนนั้นก็ รายการมาตำกินเขาไง ได้แล้วครับบ่ค่าดอก
เจ็ดลิตรเจ็ดลิตรถึงเท่าไหร่
ไป แจ้งเขาจะฟัง ไล่ดิไล่ดิเจ้าเอามือถือไล่ดิ คือแบบเกี่ยวกับที่ตองบัน แจ้งเขาจะฟัง Ừ. Ờ, các bạn mang trái đưa đưa cho con.
สามสิบ
Đưa lại bạn ấy hai. Đúng rồi.
คือตอนนี้เราก็ซื้อน้ำมันเรียบร้อย ซื้อน้ำมันห้าลิตร แล้วก็เติมใส่รถอีก
Nhá.
สองลิตร
Nhá.
แต่เราจะออกกลับบ้านเลย
Bầu.
พอดีช่วงสิบเอ็ดโมงนะเราออกจากเมืองฮอดบ้านก็ประมาณหนึ่งโมงสองโมงพุ่นแหละ ถ้าว่ารถบ่เพตอนนี้พวกเราก็อยู่ในระหว่างกลางทางเนาะ แดดแห้งขนาดช่วงสิบสองโมง หนึ่งโมงสองโมงจึงฮอดบ้าน แห้งช่วงแลงๆจะน้อย ตามเส้นทางนี่มีฝุ่นหลาย เฮามาแต่เช้าๆนี่แค่แน่เนาะฝุ่นบ่หลายปานใดคือตอนนี้ก็เวลาสามโมงแล้วเนาะเฮามาฮอดบ้านเรียบร้อยเนาะ ถือว่าเฮากลับมาอย่างปลอดภัยเนาะ แล้วก็เครื่องของก็สิให้พ่อแม่และเป็นผู้จัดการเฮ็ดเอง เรื่องอาหารการกิน เรื่องเครื่องของที่เฮาซื้อเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เลย ต้องขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืมฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ เนาะขอขอบใจ